อุ้ยโดน โดนครับ อุ้ยหนักอึบเลยครับนี่นี่เห็นตัวเลยครับนี่นี่นี่ โอ้ใจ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  สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องนานานะครับพบกับผมช่างณเดชน์จากช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ วันนี้เนี่ย พามาย่างปลานะครับเป็นปลาหมกเทศเนาะ ไม่ได้ย่างกินนะครับแต่จะย่างไปทำเหยื่อ เหยื่อดักปลาไหลอะนะครับ <laughs> นู่น วันนี้จะพาไปดักปลาไหลกันนะครับ ดักด้วยอ่า ทางตราดเนี่ยเขาเรียกว่า กระบอกดักปลาไหลนะหรือทางใต้อาจจะเรียกลันนะครับ อีสานอาจจะเรียกบั้งลันนะเนาะ ก็เป็น กระบอกท่อ พี วี ซี แบบนี้ครับ หลายๆที่ก็รู้จักกันฮะมีดักกัน ทั่วประเทศแหละผมว่านะแบบเนี้ย จะทำจากกระบอก พี วี ซี ก็จะง่ายนะครับหรือว่า ถ้าใครจะอินดี้จะทำจากกระบอกไม้ไผ่ก็ได้ครับเพราะว่า ตามสูตรดั้งเดิมเขาก็ใช้กระบอกไม้ไผ่กันแหละเนาะแต่ว่า ปัจจุบันท่อ พี วี ซี มันเบาแล้วก็พกพาง่ายครับผม ขนาดก็เลือกเอาได้ตามใจเลยแล้วก็เดี๋ยวนี้มือสองก็เยอะแยะครับตามสวนตามทุ่งเนาะ โอเคก็จากปลาที่ผมย่างนะครับ ผมจะมาใส่กระบอกทำเหยื่อเนี่ยกระบอกละตัวสองตัว แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีเนี่ย ที่หมายที่จะพาไปดักเลยนะครับ มาครับ <laughs> วันนี้มีกระบอกมาทั้งหมด สิบหกลูกนะครับสะพายอยู่ด้านหลังเนี่ย ลองมาดักดูกันสัก คลิปหนึ่งนะครับว่าจะได้เรื่องไหม ช่วงนี้มาหน้าแล้งแล้วครับจุดที่ดักได้เนี่ยก็จะเป็น ทุ่งป่าน้ำท่วมเนี่ยนะครับ ที่เคยมา ดัก มาทงเบ็ดมาดักรอบนะครับ เป็นร่องระหว่างสวนปาล์มเนี่ยนะ อ่ะเดี๋ยวไปเริ่มกันครับ วิธีการก็ง่ายๆครับ เสียบลงไประหว่าง ป่าหญ้าหรือว่ากอผักตบเนี่ยครับ เสียบไปให้ถึงพื้นดิน อ่าเนี่ย ให้ เขาเรียกอะไรให้กระบอกเนี่ยมีความลาดเอียงสักประมาณ สี่สิบห้าองศาครับแล้วก็โผล่ออกมาจากน้ำสักประมาณ ฟุตหนึ่งหรือคืบหนึ่งก็ได้ครับแล้วแต่ว่าน้ำ ตื้นน้ำลึกเนาะแบบนี้ครับได้ละ พอถึงพื้นตึงๆแล้วก็ วางครับ หรือว่าจะดึงกลับมาสักนิดนึงก็ได้ เผื่อมันไปยัดปิดอะไรหมดฮะ เรียบร้อยครับ ไปต่อครับ อย่างนี้ก็ได้ครับ ถ้าให้ดีเนี่ย ชักให้แบบน้ำมันเต็มกระบอกหน่อยก็ได้ครับมันจะได้ อ่าปล่อยกลิ่นเหยื่อดีๆ อ่ะเรียบร้อยครับ ส่วนไอตัวเหยื่อเนี่ย ที่ช่างณเดชน์บอกว่าใช้ ปลาย่างมาดักเนี่ยเพราะว่า ทางตราดทางบ้านช่างณเดชน์เนี่ยเนาะ เขานิยมใช้เหยื่อชนิดนี้กันแพร่หลายเลยนะครับ ปลาย่างจะเป็นปลาน้ำจืดก็ได้หรือจะเป็นปลา ไอ้พวกปลาหมอเทศปลาอะไรแบบนี้ก็ได้ครับแต่ว่า เหยื่อในหลายๆเขาเรียกอะไร หลายๆจังหวัดหลายๆภาคอาจจะไม่เหมือนกันเนาะอย่าง ทาง ภาคอีสานก็ส่วนใหญ่เห็นที่แนะนำมาก็จะเป็นพวก หอยเชอรี่ แบบนี้นะครับส่วนทางใต้เนี่ย ช่างณเดชน์เห็นอีก สูตรเหยื่อหนึ่งก็คือ ปลาต้มนะครับ บางทีก็ปลานิลบางทีก็ปลาช่อนนะเนาะ แล้วบางสูตรเนี่ยก็คือใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเลยเป็นเครื่องต้มยำไปเลยครับต้มปลาเหยื่อสำหรับดัก ปลาไหลเนี่ยเนาะเออก็เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสอาจจะได้ใช้ลองใช้เหยื่อ อื่นๆที่ไม่ใช่ปลาย่างบ้างนะครับเนาะแต่ว่าคลิปนี้นี่ ขอจัดปลาย่างสักคลิปหนึ่งฮะ อ่ะก็ เดินดักครบทั้งหมดแล้วนะครับสิบหกลูก เดินไปเดินมาเหงื่อแตกพลั่กเลยครับก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ย มาเก็บกู้ด้วยกันว่าจะได้เรื่องไหมนะครับจะมีปลาไหลตัว ใหญ่ๆสวยๆให้ได้ชมกันบ้างไหมก็เดี๋ยวตัด มาเจอกันที่พรุ่งนี้เช้าครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ เจอกันที่ทุ่งป่าน้ำท่วมอีกแล้วนะ <laughs> วันนี้พามากู้กระบอกดักปลาไหลกันนะครับ ที่ดักไว้เมื่อวานนี้สิบหก สิบหกอันครับ ก็เดี๋ยวไปตามลุ้นตามชมตามเชียร์ด้วยกันว่า จะได้เรื่องไหมเนาะจะมีคลิป หาปลาไหลเนี่ยได้ตัวโตๆสวยๆให้ได้ดูกันบ้างไหมนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มเก็บกันเลย มีไหมครับ อุ้ยโดน โดนครับ กระบอกแรกก็ได้เลยนี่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  อุ้ยหนักอึบเลยครับ นี่นี่เห็นตัวเลยครับนี่นี่นี่ อู้ใจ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  เนี่ยเห็นไหม เวลา เวลามากู้อ่ะจะรู้ว่าได้ไม่ได้เนี่ย ดูครับ เนี่ยเวลาเทอ่ะ มันจะมีน้ำหนักดังกึบกึบบางทีมันก็จะดิ้นคลือคลือคลืออะ เนี่ยครับดู โอ้หนักครับหนักครับ นี่ โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ อ่ะเดี๋ยวไปดู กันต่อครับ โอ้ถ้าเบาๆเบาๆหลวมๆแบบนี้ไม่ได้ครับ ตรงนี้เป็นคอกปลาช่อนครับดู คอกใหญ่เลย เนี่ยตัวยังแดงๆอยู่เลยฮะ นู่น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  แม่ ไอตัวแม่หรือตัวพ่อครับที่มัน ที่มันคอยเฝ้าคอกแบบนี้วิ่งป่าแตกไปทางนู้นแล้วครับเนี่ย ตกใจ ต่อไปกระบอกนี้ครับ อืม แบบนี้ไม่มีครับ โอ้ยมีมีมีครับ โดน โอ้นี่ โอ้โห โอ้โห ตัวใหญ่อีกแล้วครับ เนี่ย ใจใหญ่ๆ มีไหมอันนี้ โอ้มีมี หนักครับ เนี่ย โอ้นี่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  มีครับมี โอ้มีครับ ดิ้นดิ้นดิ้นนี่นี่นี่ นี่ฮะ เห็นเลย เนี่ยครับ โอ้นี่ดิ้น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 ครับ โอ้ได้ได้ได้ ตรงนี้อยู่ในกอผักตบ นี่ โอ้ได้ครับ นี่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 เห็นท้องเลยนี่เหลืองเหลืองนี่ นี่ครับนี่ ดังคลึกคลึกคลึกอยู่นี่ฮะ ไม่ได้ครับอันนี้ ก็เก็บครบแล้วนะครับสิบหกกระบอก ก็เดี๋ยวกลับไปเจอกันอยู่บ้านเนาะไปเทลุ้นด้วยกันครับ หนักเอาเรื่องอยู่นะ น่าจะได้ พอได้ลุ้นได้แกงได้มื้อครับ แต่ยังไม่บอกว่าจะได้สักกี่ตัวเนาะก็เดี๋ยว ไปตัดตอนนี้ตัดไปเจอกันตอนอยู่ที่บ้านเลยแล้วกันครับ ดักทั้งหมดสิบหกกระบอกก็ คัดมาที่น่าจะได้ตัวก็เท่านี้ เจ็ดลูกสองสี่หกเจ็ด มาเริ่มดูกันครับ อุ้ยตกใจ <laughs> นี่ตัวหนึ่งครับ อ่ะ กล้องมาดูนี่ โอ้ตัวกำลังสวยเลยครับ แม้สะบัดโดนนิ้วสะตกใจ โอ้นี่น่าจะใหญ่ครับนี่ นี่หนักปึ๊บเลย นี่ครับ โอ้ยแน่นนะ โอ้สองตัวเบลอเบลอเลย โอ้ย ดูนี่สองตัวใหญ่เลยครับ ว่าแล้วว่าทำไมแน่นแน่นมาก นี่นี่มี โอ้อันนี้ตัวน้อยตัวหนึ่งครับ ต่อไปกระบอกที่สี่ครับ อ่ะ ทำไมเบาๆ คัดผิดหรือเปล่า ฟังว่ามันมี อ่ะ มั่ว มั่วเองครับ <laughs> ไม่มีอันนี้ ต่อไปนี้ครับ โอ้นี่มีแน่หนักครับ อ่ะมา โอ้ อ้าว ทำไมนี้ตายอ่ะ เอ๊เสียดายครับแต่น่าจะยังใช้ได้แหละเนี่ยยังดำดีอยู่เลย อ้าวตายหาย โอ้นี่ก็หนักใช้ได้ครับ นี่นี่นี่ โอ้สองตัวอีกแล้วครับ กระบอกเดียวสองตัวเลย อ่ะมาดูลูกสุดท้ายนะ อืม นี่ อันนี้ก็หนักครับ นี่ตัวหนึ่ง โอ้ ดูครับ แอบตัวนี้ตายท่าไหนนี่ แต่น่าจะยังใช้ได้ครับยังสดอยู่แหละก็ได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แล้วก็ น่าจะเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวครับ อ่ะนี่ ก็ได้เป็นมื้อสบายๆนะกับการดักปลาไหลคลิปนี้ครับ เนื่องจากอ่า ที่เราเคยไปปักเบ็ดกันนะฮะ แล้วได้ปลาไหลใหญ่มาตัวนึงอ่ะ แล้วผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีตัวเนาะ ก็เลยลองเอากระบอกไปใส่มาดูนะครับสรุปก็ ถือว่าหมานนะครับนี่เจ็ดตัว อ่ะก็เดี๋ยวจะเอาปลาไหลชุดนี้น่ะ ไปทำเมนูอะไรก็ตัดเข้าครัวพื้นบ้านของเรานะครับไปฮะ ก็ตัดกันเข้ามาที่ ครัวพื้นบ้านของเรานะครับวันนี้ผม ทำครัวที่บ้านพี่สาวเนาะ คนที่เคยทำมาแล้วหลายๆคลิปอยู่นะครับ <laughs> วันนี้เราจะมาผัดเผ็ดปลาไหล กับยอดสลัดไดกันเหมือนเดิมครับ เวลาได้ปลาไหลมาเนี่ยเมนูแรกๆ ที่ ทางบ้านช่างณเดชน์นิยมทำเนี่ยก็จะเป็นเมนูผัดเผ็ดนะครับ แล้วแต่ว่าจะผัดเผ็ดสูตรไหนสูตรอะไร แต่วันนี้ขอเสนอเป็นผัดเผ็ดปลาไหลใส่ยอดสลัดไดแล้วกันนะ ก็ชอบมากๆครับ นี่นะครับปลาไหลเนี่ย จะเลาะกลางๆออกแล้วก็เอาแต่เนื้อล้วนๆเลยนะครับหั่นซอยเป็นชิ้นแบบนี้ สดๆครับไปดักกระบอกได้มาแล้วก็ ตัวนี้เป็นยอดสลัดไดเอามาซอย ซอยเป็นเหมือนกับ หน่อสับปะรดอะครับซอยเป็นริ้วๆแบบเนี้ยแล้วก็แช่น้ำเกลือให้มันอ่อนตัวหน่อย ถ้าไม่แช่น้ำเกลือเนี่ยมันจะแข็งไปนะครับแช่น้ำเกลือสักครึ่งชั่วโมง ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็เครื่องหอม มียี่หร่า มีใบมะกรูดแล้วก็ พริกไทยอ่อนครับ ผัดเครื่องแกงให้หอมใช้น้ำพริกแกงเผ็ดนะครับอ่าแล้วก็ จากนั้นใส่เนื้อปลาไหล อืม ก็พี่สาวคนนี้นะครับอันไหนยิ้มให้กล้องหน่อยเอ้ปกติเนี่ย ที่ ช่วงก่อนเนี่ยก็ทำตลอดแต่ว่าตอนหลังเนี่ยพี่เขาไปตัดเขาเรียกอะไรลังกระเต็นที่มันขึ้นหัวเนาะก็เลยต้องโกนหัวใหม่หมดก็มีความเขินอายนะครับ <laughs> ก็เลยหายไปสักพักหนึ่งตอนนี้ผมขึ้นดีแล้ว ก็ วันนี้มาทำครัวกับพี่สาวกันนะนี่ โอ้ยหอมแล้วครับ น้ำพริกแกงผัดกับเนื้อปลาไหล จากนั้นก็จะใส่เกลือก่อนเลย อ่า เป็นผัดเผ็ดแบบทางตราดนะครับ ใส่เกลือตัดรสไป แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับ เป็นกับข้าวบ้านๆนะเนาะ นั้นก็ผงนัวครับ <laughs> ขาดไม่ได้นะ กับข้าวบ้านๆก็จริงแต่เป็นแบบ ผัดเผ็ดปลาไหลอ่ะมันว้าวแน่นอนครับ <laughs> แล้วก็ตามด้วยรสดีนิดหน่อย พอปรุงรสเสร็จแล้วก็ใส่สลัดไดนะครับ สลัดไดเนี่ยผมก็เคยถ่ายให้ดูต้นแล้วเนาะมันคล้ายๆตะบองเพชรอะครับ มีหนามเราก็มาเลาะหนามออกเอาแต่ยอดมันอ่อนๆมาซอย อ่าเป็นเขาเรียกอะไรชิ้นเล็กๆแบบนี้ครับ เป็นเส้นๆแบบนี้ นี่ฮะ ใครรู้จักเมนูนี้นี่ว้าวแน่นอนครับ ผัดเผ็ดปลาไหลยอดสลัดไดนี่ทางตราดนิยมมากครับ โอ้ยน่ากินแล้วครับหอมแล้ว จากนั้นจะใส่อะไรครับ
ใส่พริกไทยค่ะ
พริกไทยอ่อนเนาะ
จ้า
ลูดเอาแต่เม็ดๆอ่อนๆเลยนะอืม ปลาไหลก็ได้มาแปดตัวนะครับแบ่งมาผัดสามตัวนี่กระทะใหญ่เลยครับ <laughs> ตามด้วยใบยี่หร่าหรือใบกะเพราใหญ่นะครับ แล้วก็ ใบมะกรูดฉีกอีกครับ วันนี้เราใช้เครื่องหอมสองอย่างเลย ใบ ยี่หร่ากับใบมะกรูดฉีกครับ อืม โอ้ยหอมแล้วครับ อ่า จากนั้นผัด อืม โอ้ยน่ากินมากๆครับ เสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะ ผัดเผ็ดปลาไหลนาใส่ยอดสลัดไดใบมะกรูดยี่หร่านะครับ ดูครับดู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 โอ้โห จะกับแก้มก็ได้กับข้าวก็เด็ดนะครับอ่ะ นี่นะ
จ้า
โอ้น่ากินครับน่ากิน มาครับกินข้าวกันกินเป็นข้าวเย็นนะ แล้วกินแบบช่างณเดชน์นี่ครับ ข้าวเปล่าบีบเม็ดสตอต้มมาเยอะๆอย่างนี้เลย จากนั้นก็ ขอเหยาะน้ำปลาหน่อยครับ แล้วก็ มาดูกันที่ตัวนี้ นี่ โอ้โห ร้อนๆขุ่นๆเลยครับ อ่า แล้วก็ โอ้ยเผ็ดแน่นอนครับนี่ตักราดมา ใน อ่า นี่ครับ ต้องกินอย่างนี้นี่ แล้วก็ รวมคำครับทีนี้ สตอต้มนี่ชอบมากๆครับนี่ อืม โคตรเด็ดเลยครับ อร่อยมากๆโคตรอร่อยเลยอ่ะ
อ่าพอพูดถึงเรื่องของการช่วยเหลือภาคอุตสาหกรรมกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว
อืม
เมื่อวานนี้เห็นบอกว่ามีคุณโทนี่วูดซัมเขาเสนอไอเดียให้คุณขยายหน่อยไอเดียเขาคืออะไร
และปลาไหลเนี่ย พอเราเอาก้างกลางออกอ่ะ เขาจะเหลือแต่เนื้อล้วนๆเลยครับไม่เสียอารมณ์เวลากิน ไม่ต้องคายก้างทิ้งฮะ อืม อร่อยมาก อืม มันเข้ากับสตอต้มฮะ อืมอีกทีครับ มาครับกินข้าวด้วยกัน ก็ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวเย็นนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆเนี่ย ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนาะการหาวัตถุดิบพื้นบ้านมาทำเมนูพื้นบ้านนะครับช่วยผมกดไลค์กดแชร์เนาะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ก็ ขอลาไปกับแกงปลาไหลแล้วกันเนาะสวัสดีนะครับ บ๊ายบาย